สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับผมช่างเป๊กนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ ตู้ชุดสองคูณสองนะครับ พร้อมดอกนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะครับ มาดูว่า ตู้ชุดนี้ใส่ดอกของอะไรนะครับ ตู้เบสนะครับ ผมจะเป็นตู้เบส PEK นะครับ ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโปรนะครับผม ใส่ดอกนะครับ ใส่ดอก P Audio นะครับ P Audio หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับ เสียงกลางจะเป็น แปด นิ้วนะครับผม แปด นิ้วนะครับ เป็นดอกของ เอ็น พี อี นะครับ ส่วนแหลมก็จะเป็นตองแปดนะครับ นะ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงกันนิดนึงนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ผมสนใจตู้ชุดนี้นะครับ ผมก็สอบถามเข้ามาแล้วหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ผมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกห้า นะครับ หกห้าแปดหนึ่งเก้าศูนย์ห้า นะครับ ช่างเป๊กนะครับ ราคาชุดนี้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะครับ ผมยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ผมตู้พร้อมดอกนะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังนะครับ น้ำเสียงของชุดนี้กันนะครับผม